สวัสดีครับชนินกับกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับ ไลน์ ไอ ดี เด็กวัด เก้าแปด ดี อี เค ดับเบิลยู เอ ดี เก้าแปด นะครับ คราวนี้ มีคำถามจาก ลูกศิษย์ซึ่งลูกศิษย์มี มีลูกนะครับ ลูกศิษย์ได้เล่าว่าลูก นะครับของ ลูกของตนนั้นเนี่ยมีอาการซึมเศร้า นะซึ่งอาการซึมเศร้าเนี้ย เป็นอาการที่เกิดขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าลูกเนี่ยเดิมทีก็ เป็นเด็กที่ปกติทุกอย่างแต่ระยะหลังมาลูกร้องห่มร้องไห้ไม่มีสาเหตุนะครับคิดจะฆ่าตัวตาย ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่เคสเดียว เป็นกันเยอะนะฮะซึ่ง ผมก็ต้องเรียนให้ทราบนะครับแล้วก็จะบอกวิธีแก้ไข อันนี้ ผมอยากจะเรียนว่าสาเหตุหลักนะของคนรุ่นใหม่ ก็เขามี เขาติดกรรม กรรมคือเรื่องของเหตุและผลนะครับ ผลจะเกิดได้ก็สร้างก็คือการสร้างเหตุที่ ดีหรือไม่ดีก็ตามอันนี้เรามาคุยลองเรามาฟังคำอธิบายเราว่า เหตุมันเกิดจากการที่เขาไปเด็กๆนะไปหมิ่น ไปหมิ่นไปดูหมิ่นคนอื่น การดูหมิ่นคนอื่นเนี่ย ผมจะไม่บอกว่าหมิ่นใคร แต่เอาเป็นว่า ลองฟังไปนะผมไม่พูดตรงๆนะ <coughs> ลูกน้อง หมิ่นหัวหน้าตัวเอง หัวหน้ามีบุญบารมีมากกว่า นะครับหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้างานหมิ่นผู้จัดการไปทีละลำดับ นะลูกน้องคนงานระดับแรงงานนะครับหมิ่นหัวหน้าหัวหน้าหมิ่นผู้จัดการคือใครหมิ่นใครไม่ได้ผมชี้ให้ดูลำดับของบารมีมันไม่เสมอกันถ้าเขาไม่มีบุญนะเขาไม่ได้เป็นผู้จัดการ นะครับเขาไม่ได้เป็นหัวหน้านะครับเราอ่ะ เป็นผู้ที่ด้อย ด้อยกว่าเขาในเรื่อง บารมี นะครับทำให้เราเกิดมาต้องเป็นลูกน้องเขาใช้แรงงานอย่างเดียว นี่ผมพูดเบื้องต้นไหนเราจะเคยไปหมิ่นบิดามารดาพ่อแม่ของเรา เห็นไหมครับว่าท่านสูงกว่าเราไหนเราจะไปหมิ่นพระสงฆ์ นี่หนัก เรื่องพระสงฆ์นี่หมิ่นไม่ได้เลย ท่านจะทำถูกทำผิดเรื่องของท่านนะครับหมิ่นไม่ได้เนี่ยคลิปนี้เป็นเรื่องของการแก้ไขกรรมที่หมิ่นจาบจ้วงปรามาส แล้วไปหมิ่นใครอีกไปหมิ่น คนที่มียศมีตำแหน่ง เริ่มเข้าเขาแล้วไหมครับ คนที่มีบุญบารมีมากๆนะครับ อย่างเช่น กษัตริย์ของคองโกประเทศคองโก อะไรอย่างเงี้ยนะครับประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรี ไปหมิ่นคนที่มีบารมีสูง จำไว้เลยยุคนี้เป็นเยอะชอบเกรียนคีย์บอร์ด ชอบ ดูคลิปแล้วก็เชื่อคลิปเลย ซึ่งกรรมตัวเนี้ย มันหนักมาก ไปถามลูกคุณว่าคุณหมิ่นใคร ฟังดูคลิป คลิปเนี่ยมันเป็นคลิปปลอมดูก็รู้ ก็ยังเชื่อแล้วก็บ้าไปตามเขา แล้วก็ไปหมิ่น พอไปหมิ่นแล้วเกิดอะไรขึ้นคนมีบุญบารมีมากนะ กว่าที่จะได้เงินเดินผมเคยเปรียบเทียบว่าเขามีพรมแดง มีพรมปูให้เดินอย่างเงี้ยคุณแตะเขาไม่ได้ไม่ว่าใครก็ตามเขามีบุญบารมีเขา นะพอไปแตะต้องเราบุญมีกระติดนึงเนี่ย เห็นไหมว่าเขาสร้างความดีอะไรไว้ใครต่อใครเขาเป็นเจ้าภาพ กฐินพระป่า เขา โอ้โหทำมีคนจำนวนมากทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติทำด้วยจิตใจที่เต็มที่พร้อมจะเสียสละแต่เป็น เคสแบบนี้ผมบอกให้เลยนะครับ ท่านที่ถามมาในกลุ่มธรรมะโลกทิพย์ห้องใหญ่ ว่าลูกเป็นแบบนี้หรือตนเองเป็นแบบนี้คุณไปที่วัดหลวงคุณจำไว้นะวัดหลวงวัดหลวงคือวัดที่อุปถัมภ์โดยพระราชานะ นะครับพระญาตินะที่เขาเรียกว่าวัดหลวงเนี่ย เป็นวัดปกติไม่ได้นะต้องไปที่วัดหลวงเท่านั้นผมผมใช้คำว่าวัดหลวง เข้าไปในวัดเข้าไปที่พระประธานและจุดธูปจุดเทียนไหว้พระอธิษฐานกรรมใดก็ดีที่ข้าพเจ้าเคยประมาทพลาดพลั้งจาบจ้วงล่วงเกินตีเสมอจุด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 ใส่ลงไปผมไม่พูดตรงนะข้าพเจ้าขอให้พระประธานและพระแม่ธรณีเป็นที่พยานข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้วมากราบขอพระราชทานอภัยโทษ ขอให้ข้าพเจ้า หายจากอาการซึมเศร้าณบัดนี้ข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้วต้องพูดตามนี้นะครับแล้วหัดทำความดีเริ่มต้นใหม่อย่าเชื่อใครง่ายๆครับ